ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี FC กับผู้ติดตามกันทุกๆคนนะครับวันนี้ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับบริษัท SC Modify จำกัดนะครับวันนี้ ก็ มาปางควาย พ่อตานะครับในตำแหน่งนะครับตำแหน่งคอกควายลุงเจนกับแม่คำน้อย ตำแหน่งใน Google Map นะครับ คอกควายลุงเจนนะครับกับแม่คำน้อยนะครับวันนี้ก็ มา ทำพิธีเขาเรียกอะไรนะ เลี้ยงผีป่า เลี้ยงผีเจ้าที่นะครับ ในคอกควายนะครับก็ มาทางบ้านเลย เห็นปะ ทางบ้านเลย ที่เห็นนี้นะครับที่เห็นนี้คือบ้านทรงสเปนของลุงเจนนะครับ หลังใหญ่มากครับดูใน frame rate กล้องผมเนี่ยหลังใหญ่มากเลยครับนะเดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆเล็กอันนี้คือจุด peak นะครับ นี่ <laughs> ตูบนะครับจะเรียกตูบจะเรียกบ้านก็ได้หมดนะครับนะ ก็ มาทางบ้านเลยนะครับวันนี้นะมาเลี้ยงผีนะครับเลี้ยงผีเลี้ยงผีคอกควายนะครับนะ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งเข้ามาชมกันได้นะครับนะดูวิวดูวิว ดูวิวดูวิวนะตำแหน่งใน Google Map นะครับคอกควายลุงเจนกับแม่คำน้อยนะครับไม่มีถนนนะครับคุณดำน้ำมาได้เลย <laughs> นะครับนะคุณมาคุณก็จะเจอ บ้านทรงสเปนของลุงเจนนะครับแล้วก็คอกควายนะครับ บรรยากาศตอนนี้ควายไม่อยู่นะครับควายอยู่อีกคอกหนึ่งนะครับ นี่ นะครับนะจะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้กำลังฆ่าไก่กันอยู่ไอ้ส่วนตัวผมนั่งกินขนุนป่าขนุนแม่ยายปลูกไว้เปล่าก็ไม่รู้ นี่ กำลังฆ่าไก่กันอยู่ นะมือสังหารเอกชนนะครับ <laughs> นะนี่
อย่าดำมาหลัง
รถกระบะเข้ามาได้นะครับรถกระบะเข้ามาจอดได้ ผมเตรียมสปอตไลท์เรียบร้อยแล้วเห็นปะ นี่เดี๋ยวพาไปดูวิว ชมวิวคอกควายลุงเจนกับแม่คำน้อยนะครับ นะ นี่วิวนะครับ เป็นไง หน้ากลางเต็นท์ไหม ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวนะ ใกล้ๆจะสิ้นปีนะครับมาเข้าดาวตรงนี้ได้นะครับ นี่ตรงนี้โล่งมากเลยเนี่ยที่ผมมีที่ผมชี้เนี่ย โล่งมากเลยนะครับก็ ใจกะจะเอาตู้ตะบันหน้า มาสับตรงนี้สักหน่อยเอาให้ตำไม่มีใครด่าดีด้วย มันอยู่ในป่านะครับ นะจะเป็นดอยนะครับเห็นไหมเนี่ยดอย เป็นดอย นี่ดอย นะครับเป็นดอยนะครับนะ มีทางรถเข้ามานะครับ นะ ตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีไฟฟ้านะครับไฟโซลาร์เซลล์นะครับ <laughs> ผมติดไว้ที่ตูบนะครับ นี่ ออกสื่อไหมออกสื่อไหม ไม่ออกสื่อ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แม่มาตอนนี้ไม่เจอควายนะครับ นะ นี่ เดี๋ยวให้ทางนู้น เขาลุมไป เรามานั่งกินขนุนกัน <laughs> บรรยากาศ เย็นนะครับเย็นสบายนะครับ ขนุนป่านะครับ ใช้ได้เลย นี่ ขนุนป่า นี่สุดยอดมาก เนื้อแน่นมาก นะครับเนื้อแน่นมากเลย ถามว่าคลิปนี้มาทำอะไร ไม่ได้มารีวิวเกี่ยวกับงานเลย ก็ มาให้ชมวิวแล้วกันนะครับชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศของ คอกควายหรือที่เรียกว่าปังควาย นะครับนะ นี่ คือมาให้ดูบรรยากาศเท่านั้นนะครับ ยางขนุนติดกางเกง นะ เป็น วิถีชีวิตของ คนที่นี่นะครับ มันจะมีประเพณีเลี้ยงผีป่าผีบ้านนะครับนะ อันนี้ก็เลี้ยงผีป่านะครับ ที่อยู่ตรงคอกควายนะครับ ก็กำลังฆ่าไก่กันนะครับ นะฆ่าไก่มันพอดูได้ ฆ่าควายไม่ไหว <laughs> มีประเพณีฆ่าควายด้วยสดๆผมดูไม่ได้นะครับ มันยอดมากมันเลือดเย็น อันนี้มือสังหารนะครับมือสังหารไก่นะครับ ชนในโตออกเทนนะครับ เอ้ยฉายานั้นฉายาเก่าเอ้ยฉายาใหม่เลยวะ ชนรถเซิงเหรอ <laughs> ฉายาใหม่ อ๋อไอแวนไอแวน <laughs> ไอแวน ฉายาใหม่น้องแวนนะครับแต่ก่อนชนในโตออกเทนนะครับเดี๋ยวนี้ก็แต่ว่าก็ขยับมาเป็นชนรถเซิงตอนนี้เป็นแวนบอยเอ้แวนบอยแวนบอย นะนี่ ก็คุยไปกินขนุนไปแล้วกัน มา หวานครับเพื่อนๆ ขนุนป่าหวานมากเนื้อแน่นนะ มันไม่ใช่หมอกแล้วเนี่ย มันไม่ใช่หมอกแล้วมันควันนะเนี่ย <laughs> หน้านี้จะมีหมอกแล้วก็ประมาณเช้าๆอ่ะ ช่วงฝนตกอ่ะ กินเลยระวังติดมือนะ ลูกสาวแล้วครับ จ้วงขนุนอยู่ ซอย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 ขนุนตามไหมมองกล้องหน่อย แล้ว สัมภาษณ์มือทางไหนทำอะไรครับเนี่ยทำอะไร
เอาทำเส้นในไก่ครับ
อ๋อทำเสื้อในไก่ ฮะอีกรอบดิเสื้อในไส้ในวะ ยางหลุดติดมือด้วย นี่ ลมดีมากเลยครับเพื่อนๆลมโคตรเย็น นี่แบบพูดง่ายๆหน้าฝนนะ หน้าร้อนตรงนี้ถือว่าอยู่ได้หน้าหนาวอยู่ไม่ได้นะครับ หนาวไข่สั่นเลยแหละ <laughs> ก็ ผมวางแผนไปแล้ว จุดกลางเต็นท์ผมกะเอาตรงนี้ ถ้าสิ้นปีผมไม่มีงานนะ <laughs> เดินถอดรองเท้าไปด้วยนะ ถ้าสิ้นปีผมไม่มีงานนะ ผมจะมากางเต็นท์ตรงนี้ นี่ เรียบมากเลย เป็นที่ของญาติๆของพ่อตาผมนี่แหละ นี่ ตรงนี้ เป็นไง เรียบ นะครับกางเต็นท์ได้สบาย เอาจอหนังสักประมาณ4 เมตรมาตั้งฉายโหแจ่ม แต่ ไม่อยากเอาจอหนังมาตั้งฉาย อยากจะเป็นสายกินมากกว่า เอาหมากระทุหมูกระทะมาย่างกิน ทำเตาโบราณ จุดไฟด้วยฟืนเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็เอาหมูมาย่างกินนะครับ ส่วนแบบตอนเปิดเพลงก็เปิดรถยนต์เงี้ย ชิวๆเนี่ยโอ้แจ่มเลย ดูดิบรรยากาศใช้ได้ไหม ใช้ได้แล้วบรรยากาศนะครับ แล้วก็จุดตรงที่ผมบอกตรงนู้นนะครับนะ จุดตรงนู้นที่ผมบอกก็ กะจะเอาเครื่องเสียงมาเปิด เอามาสับหน่อย เอาตะบันหน้า15 นิ้วมาสับหน่อย สักประมาณ2 ใบ4 ดอก บล็อกคู่บล็อกคู่ ตามด้วยฮอน2 ปากอัดให้เต็มที่เลยจากจากจากเลยไม่มีใครได้แล้วมันอยู่ในป่า มันอยู่ในป่าไม่มีใครได้อยู่แล้ว เสียงอาจจะข้ามเขาเลยก็ได้ <laughs> โอ้สุดยอดผมวางแผนไปแล้ว นะแต่ไม่รู้ปีใหม่ควายจะมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีควายมานี่เต็มที่เลยเลย ไงโอ้โห วิวไม่โคตรสวยผมบอกเลยเพื่อนๆนะวิวโคตรสวย นะก็ คลิปนี้เอาเท่านี้นะครับเดี๋ยวมันจะลงนาน เดี๋ยวผมสวาปามขนุนก่อน ของโปรดของโปรด แหม ผลไม้ในป่าหน้านี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวต้องว่างพาไปหาเห็ดหน่อย ชาร์จแบตมือถือเต็มเลย ใส่สายสะพาย ล็อกกล้องเดินไปหาเห็ด ได้ไม่ได้ไม่รู้ขอให้ทำคอนเทนต์ก็ก่อนก็พอแล้ว <laughs> หาเห็ดนี่นะ ได้เห็ดเปล่าไม่รู้ ขอให้มีคอนเทนต์ลงก็พอแล้ว ทำลาย ตรงนี้มีสัญญาณนะครับ 5G นะครับ หลุดจากซอกเขานู่นมา <laughs> สัญญาณดีด้วยตรงเนี้ย ในตูบก็มีไฟครับลงตูบ ในตูบก็มีไฟครับลงระบบโซลาร์เซลล์ไว้
เปิดไฟไว้ได้แล้ว
เปิดได้เลย เนี่ยผมเปิดสปอตไลท์ก่อน ดูมีดโคตรคม เฮ้ยเลือดมันหกไหมเนี่ยเลือดไก่เนี่ย วิ่งตรงนี้ ผมเปิดโซลาร์เปิดสปอตไลท์ก่อน เฮ้ยโอ้โหสว่างตาแตกนี่สปอตไลท์ผม3หัว หัวละ20 วัตต์ไม่สว่างไปรู้ดิ60 วัตต์ ลูเมนไม่ต้องถามสว่างตาแตกอย่างกับพระอาทิตย์อะ สว่างแน่นอนนะครับดูหน้าผมนี่เหลืองเลย อ่ะโอเคเพื่อนๆนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาววันนี้ก็มาทำคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเที่ยวป่านะครับมาทำพิธี ไหว้เจ้าที่ในป่านะครับ ไหว้เจ้าที่ที่ปางควายนะครับ นะก็ วันนี้นะครับเอาเท่านี้พอนะครับก็ขอกราบสวัสดี นะครับนะกราบขอขอบคุณ <laughs> นะขอบคุณนะครับขอบคุณFC นะครับทุกๆคนนะครับจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ที่ให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปคลิปอะไรสาระเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะครับนะโอเควันนี้นะครับ นะผมครูเอ็มคนเดิมนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับบริษัท SC Modify จำกัดนะครับก็ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้นะ เอาเท่านี้นะครับ <laughs> เท่านี้จริงๆนะครับอ่ะลากันไปก่อนนะครับนะโอเควันนี้ก็พาทัวร์เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคสวัสดีครับ